สวัสดีครับผมยอดปฐพี สิงห์จัตุรัสครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ประมาณสองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เป็นที่มวยไทยครับ
อยู่ที่กรุงเทพที่เดิมมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมตอนนี้
ครับครับ ก็มีน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าเก้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณห้าสิบสี่ครึ่งครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับยอดขุนทัพเนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกัน
ยังครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งกันต่อยเขายัง
ดูแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ไม่ก็มวยฝีมือครับ
เอาวันนี้เจอยอดขุนทัพนะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็
ตามอ่าตามสไตล์เราไปมีอะไรจะแก้ไขวุฒิก็เบอร์ดีล่าสุดต่อยไปที่
เรื่อยๆครับ ครับ ต่อยที่ออมน้อยนี่ครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนนครับ
เวทเท่าไหร่
เวทร้อยสิบสองครับ
ก็เวทนี้เลยวันนี้ก็เวทเดิมถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ครับ ครับ น่าจะ พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเนาะร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับ
อันนี้มาแทนเนาะ
ครับ
แล้วมีรายการอยู่ไหม
ยังไม่มีครับแต่ว่าซ้อมมาเรื่อยๆครับ
อ๋อพอดีก็ ปกติอยู่แล้ว
ครับ
ได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ก็คุมอยู่สามกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณแปดสิบได้ครับ
คนจังหวัด
อะไรที่ว่าครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ไว้ครับวันนี้ช่วยกันใจให้ยอดประตูด้วยครับ
เต็มที่แน่นอน
เต็มที่นะครับขอบคุณครับ
อ่ะขอโชคดีขอบคุณครับ